ณ ตอนนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ครับ
แท็กซี่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกแท็กซี่อ่ะ
ก็มันปลอดภัยกว่า
พูดว่าอะไรคนว่ามีคนนั่งเนาะ มันก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยจังได เหงื่อแตกเหงื่อนั่นแล้วไม่ได้ตักเที่ยวแล้ว
ปัจจุบันการเดินทางในชีวิตประจำวันของผู้คนต่างก็มียานพาหนะที่หลากหลาย ซึ่งจะนำพาไปถึงจุดหมายปลายทาง และอำนวยความสะดวกสบายได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อสังคมเปลี่ยนไปเป็นเงื่อนไขให้วิถีชีวิตของผู้คนต้องเปลี่ยนตาม หมดยุคสมัยสามล้อถีบ กลายเป็นแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถสองแถว รถประจำทาง
เสียดายนะคะเพราะเราต้องใช้บริการตลอด พอเราประหยัดอะพอเรามีของแล้วนั่งสามล้อก็เสียถูกกว่าแท็กซี่นะ
น่าจะยังคงมีอยู่นะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่นั่งหรอกมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันจะลำบากในการขึ้นขึ้นลงลงเขาก็จะใช้สำล้อกันเป็นส่วนใหญ่ ก็อยากจะให้เขาอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่อายุมากๆ ก็ยังจะได้ใช้อยู่
ตลาดอำเภอเมืองปทุม เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ยังคงมีสามล้อถีบให้บริการประชาชน จากการลงพื้นที่มีผู้ปั่นสามล้อถีบเพียง ยี่สิบ กว่าคน พบว่าผู้ประกอบอาชีพสามล้อถีบล้วนเป็นชายสูงอายุ ในอดีตรถสามล้อถีบเป็นชีวิตประจำวันของคนในสังคมไทยมาหลายชั่วอายุ จึงทำให้ลุงนอมผู้ขับรถสามล้อรับจ้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีเล่าว่ารู้สึกเสียใจ จะอนุรักษ์รถสามล้อถีบไว้ อยากให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็น
ประมาณพศสามหกครับไม่ได้เก็บค่าอะไรหรอกครับไม่ได้เสียค่าอะไร สามล้อก็ออกมาข้างนอกก็มีที่จอด เผลอๆก็จราจรมาไล่อีกก็ไม่มีที่จอดก็วนไปวนมาแถวนี้หลบไปก็หลบมาอย่างเงี้ย ก็คิดอยากจะเปลี่ยนนะครับ แต่ยังไม่มีงานอาจจะหายครับถ้าอยู่ไปนานๆคนก็นิยมมอไซค์แท็กซี่ไปอย่างเงี้ยอยากจะให้คนมานั่งเหมือนเดิมครับ จะได้อนุรักษ์ของเก่าไว้บ้าง เหนื่อย เหนื่อยก็ไม่เท่าไหร่ก็ เหนื่อยใจกลัวจะไม่ได้ตังค์
อาชีพขับสามล้อถีบมีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากคนรุ่นใหม่ไม่นิยมใช้บริการ เพราะต่างก็มีรถยนต์ส่วนบุคคล และภายในละแวกนั้นมีรถสาธารณะให้เลือกใช้เป็นจำนวนมาก
อาชีพสามล้อถีบในจังหวัดปทุมธานี ไม่มีหน่วยงานราชการใดเข้ามาช่วยเหลือและจัดการระเบียบเหมือนกับรถบริการชนิดอื่น
ไม่เห็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนที่มามาสนใจที่จะเล่นเรื่องนี้เลยครับ เฉพาะที่เป็น บริเวณที่เป็นชุมชนเก่าดั้งเดิมอย่างเช่นตลาดตรงตลาดอย่างเงี้ย เพราะว่ารอบนอกเนี่ยบริบทของสังคมมันก็เปลี่ยนไปเป็นเดินทางด้วยสามล้อเนี่ยมันไม่มันไม่ตอบสนองจุดประสงค์ของ ของคนที่ต้องการจะเดินทาง คนที่เดินทางเพราะว่าหนึ่งนะฮะมันช้า หนึ่งคือมันช้าสองก็คือมันมันมันใช้แรงงานคน ซึ่งไปไกลๆเนี่ย มันไม่ไหว มันเป็นวิถีชีวิต มันมีมันเป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งมัน ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะฮะมันเป็นเสน่ห์ อย่างหนึ่ง ถือได้ว่าผมว่านะมัน เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ผมว่า
อาชีพสามล้อถีบที่ได้ชื่อว่าเก่าแก่ที่สุด และเป็นต้นกำเนิดของรถรับจ้าง อาจกลายเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในตำนาน ที่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษาผ่านตำราเท่านั้น
ต่อไปสามล้อถีบจะหลงเหลืออยู่ได้อย่างไร หากไม่มีหน่วยงานภาครัฐส่วนใดเข้ามาช่วยเหลือ จึงไม่น่าแปลกใจที่สามล้อถีบจะเลือนลางหายไปจากสังคมไทย